ราณีกายตรีเทวีอยู่ไหนเนี่ย
ราชมารดา ราณีกายตรีเทวีล่ะได้ฤกษ์มงคลแล้วนะ
พระเจ้าค่ะ ฉันคงทิ้งระเบิดลูกใหญ่เข้าให้ละสิ ถึงได้ไม่กล้ากลับมาอีก ขอบคุณนะคะ ที่ช่วยให้ฝันเป็นจริง ลูกสะใภ้ทำตัวผิดเวลาแบบนี้ รู้เลยนะว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนยังไม่พอ แม่สามียังไม่สอนอีก ถ้ายังไม่มาจะเสียเลิกกันหมด มีอย่างที่ไหนกันล่ะให้ราชนิกูลมายืนรอสามัญชน เธอน่ะจะต้องรับผิดชอบกับเรื่องนี้ นอกจากจะไม่สั่งสอนยังยืนนิ่งไม่ไปตามอีก ใจเย็นๆ ส่งโทรจิตไปเดี๋ยวก็ได้ยินเอง
ขอบคุณนะคะ ที่กล้าจะมาสอนกัน จะให้ลูกสะใภ้ถูกแม่สามีเผด็จการตลอดมันก็ไม่ดี ใช่ไหมล่ะคะรานิมา
ถ้าราณีกายตรีเทวีไม่อยากมาร่วมงาน ก็ควรแจ้งให้เร็วกว่านี้ ไม่ใช่ให้คนที่รอโทษกันไปโทษกันมา
ฉันคิดว่า ราณีกายตรีเทวีคงจะ
มาแล้วค่ะ
เชิญเลย
ราณีกายตรีเทวีความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่ความรักและจะไม่มีวัน นอกจากจะไม่รักแล้วผมยังมีให้แต่ความเกลียด
องค์รานา สวมแหวนนิ้วเท้าให้องค์ราณีเป็นสัญลักษณ์ของการแต่งงานด้วย นอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ของการแต่งงานแล้ว มันยังเป็นสัญลักษณ์ของความอดทนระหว่างการตั้งครรภ์และความเจ็บปวดเมื่อให้กำเนิดบุตรอีกด้วยนะ เชิญได้เลย
ให้กำเนิดลูกหลานเพื่อเราทั้งผอง ปราศจากเด็กสักคน บ้านก็คงจะว่างเปล่า และอาเมอร์กอตก็ต้องการรัชทายาทด้วย
ความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่สามีภรรยาเป็นเพียงแค่หนึ่งรานากับหนึ่งราณีเท่านั้น
องค์ราณี ทำไมยืนขึ้นก่อนที่พิธีจะเสร็จสิ้นอย่างนี้ล่ะ ไม่รู้ขนบธรรมเนียมประเพณีเอาซะเลยนั่งลงสิ
ฉันจะไม่สวมแหวนที่นิ้วเท้าค่ะ ในวัฒนธรรมของเรา มันคือสัญลักษณ์ของผู้เป็นภรรยา สัญลักษณ์ว่าผ่านการแต่งงานแล้ว ส่วนกำไลข้อมือทั้งหลาย เป็นตัวแทน ความปลอดภัยของสามี แหวนที่นิ้วเท้า มีไว้สำหรับ อุทิศให้แก่กำไลข้อมือที่สวมใส่ แต่ถ้าอยู่ต่อหน้าพระเจ้าแบบวันนี้ ฉันก็ไม่อาจกล่าวเท็จได้ เราได้แบ่งปัน ความสัมพันธ์ใดก็ตามในรูปแบบคู่สมรส ทำไมฉันต้องแบกรับ การโกหกไว้คนเดียว และติดตราบาปนั้นด้วย
คุณพี่คะ
ฉันจะไม่สวมแหวนที่นิ้วเท้าค่ะ เพราะการกล่าวเท็จต่อหน้าพระเจ้านั้น ไม่อยู่ในสายเลือดของฉัน
เป็นถึงราณีแล้วยังจะสร้างเรื่องอยู่อีก เธอนี่มันล้ำเส้นเกินไปแล้วจริงๆให้มันมีขอบเขตบ้างสิ นี่มันคือการกล่าวหาว่าราชสกุลแห่งอาเมอร์กอตรวมถึงองค์รานาสามีของเธอชัดๆเลยนะ
ขอบคุณนะคะองค์รานิมา ขอบคุณที่กล้าที่จะสอนฉัน และขออภัยราชสกุลทุกคน ที่ฉันไม่ได้ถูกสอนมาให้พูดจาพลิกลิ้น สามีของฉันอยู่นี่ จะให้เขาทำอะไรก็บอกเขาเองเถอะค่ะ
ลูกรัก เกิดอะไรขึ้น ทำไมพูดแบบนั้น ทำไมองค์รานาออกไปกลางคัน
พ่อมาก็ดีแล้ว หนูมีเรื่องต้องคุยกับพ่อ นี่เป็นเรื่องสำคัญค่ะ
นี่หรือว่าลูกจะรู้ความจริงหมดแล้วไม่นะขอให้อย่าเป็นอย่างนั้นเลย เป็นอะไรไปลูกรัก ทำไมถึงดูสับสนนักล่ะ
พ่อคะ การแต่งงานของหนูกับองค์รานา ขึ้นอยู่กับข้อตกลงเหรอ หนูถามไม่ได้ยินหรือไง การแต่งงานของหนูกับองค์รานามีข้อตกลงเหรอคะ
โอ้โห
พ่อสาบานสิคะ ว่าจะไม่โกหกหนู พูดอะไรสักอย่างสิ ใช่ข้อตกลงที่รานิมา พูดถึงวันนั้นใช่ไหมคะ
พ่อขอโทษจริงๆ การแต่งงานของลูก กับองค์รานาเป็นข้อตกลง แต่ในฐานะพ่อค้า ไม่ใช่ฐานะพ่อคน ที่แรกลูกต้องแต่งงาน แต่งงานกับตาเฒ่านั่น แต่พอราชมารดา ได้เรียกพ่อเข้าไปดู จดหมาย มันเป็นลายมือของลูกจริงๆ พ่อถึงได้เข้าใจไปว่าลูกรักองค์รานา พ่อทำอะไรไปเนี่ย
จำได้ไหมคะพ่อ ตอนเด็กหนูชอบเล่นซ่อนหา พ่อถูกจับได้จนเคยชิน เพราะพ่อทนเห็นลูกสาวพ่อ แพ้ไม่ได้สักครั้งเดียว แต่วันนี้ ข้อตกลงนั้นทำให้หนู พ่ายแพ้อย่างราบคาบเลยทีเดียวค่ะ
อย่าร้องเลยนะลูก พ่อทำแบบนั้นเพื่อความสุขของลูก ไม่ใช่เพื่อให้ลูกมีน้ำตา
แต่มันไม่ใช่อย่างที่หนูคิด และไม่ใช่อย่างที่พ่อคิดด้วย หนูโกรธพ่อนะคะ ที่ตอนหนูถามเรื่องข้อตกลง พ่อกลับบอกว่าไม่มีอะไร พ่อโกหกหนูทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะคะ บอกหนูมาสิ บอกหนูมา
พ่อแค่คิดว่าถ้าพ่อ ถ้าพ่อซ่อนความจริง มันจะไม่ทำให้ลูกเจ็บ แต่เห็นได้ชัดว่าพ่อคิดผิดพ่อทำพลาดไป มันเป็นความผิดของพ่อเอง ที่ลูกต้องมีน้ำตา พ่อคงลืมไป ว่าความหวังของคนเป็นพ่อไม่จำเป็นต้องสมหวังไปทุกเรื่อง พ่อขอโทษจริงๆ